วันนี้นะครับเราก็พาทีมงานนะครับจากชัยภูมินะฮะมาสำนักงานใหญ่ศรีกรุงโบรกเกอร์บางบอนนะครับ ก็เป็นการพาทีมงานเข้ามาดูบรรยากาศของสำนักงานใหญ่อันนี้ก็เป็นโซนด้านล่างนะครับโซนเช็คเบี้ยแจ้งงานของทางแอดมินนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับใครที่ยังไม่เคยมานะฮะลองมาเยี่ยมชมดูได้นะครับ ก็เปิดจันทร์ถึงเสาร์ นะเราสามารถพาทีมงานมาได้ นะครับและยังมีโอกาสที่ท่านจะได้เจอเฮียศรีกรุงด้วยนะครับท่านก็อยู่สำนักงานใหญ่อย่างนี้ทุกวันเลยนะครับ ตอนพี่เกษียณเกษียณอายุเท่าไหร่
57เหลือ3 ปีก็60ช่วงนี้ออกมาก็ได้10 เดือนบวกเดือนสุดท้ายก็เป็น11 เดือนแค่นั้นแล้ว พอหลังปีหนึ่งมานี่ มันก็หมดแล้วเงิน
ทำงานกี่ปี30
เกิน
เกิน30 ปี
ทั้งชีวิตอ่ะ
ทั้งที่
จริงๆกว่าจะรู้นี่น่าจะ4-5 ปีสุดท้ายก่อนเกษียณครับใช่ไหมครับ
วิธีขยับที่พี่คิดได้ขยับยังไงอะ
ก็ต้องหาคนแล้วก็ต้องคุยก็เติมคนอยู่ไม่หยุดอ่ะเติมเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เยอะ
ศรีกรุงมันดีอย่างนะสะสมแล้วอยู่กับเรา ข้อนี้แหละ
ๆครับ
ที่ผมว่าท่านอื่นทำไม่ได้ถ้าถามให้ผมแนะนำเนี่ยอย่างแรกเราก็ต้องทำตัวให้เป็นผู้นำก่อนครับ
ครับครับ
ทำตัวให้เป็นผู้นำคือการสร้างตัวตนของเราในโลกของธุรกิจ พี่จะสร้างแบบไหนอันนี้อาจจะออกแบบได้เอง
ครับ
แต่ต้องมี แต่ถ้าในโลกของการสื่อสารนะถ้าในโลกของการสื่อสาร เราต้องรับอะไรบางอย่างเป็น MC เป็นวิทยากรอะไรก็ได้เราต้องหาความถนัดขึ้นมาอย่างหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่มีเสียงเราเลยนะ
อืม
คน170ของพี่นะไม่ตามพี่หรอก ถูกป่ะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าผู้นำเราอยู่ไหน
ฉะเชิงเทราชลบุรี พี่ณรงค์ นี่คือเพจ
ครับ
วันนี้เราก็ได้มาเจอกันที่สำนักงานใหญ่ต้องถามความในใจของพี่ณรงค์แล้วแหละว่าเคยคิดเคยฝันไหมครับว่าจะได้มาที่สำนักงานใหญ่แล้วมีความคิดยังไงบ้างครับพี่
ดีใจมากครับที่ได้มา พบ ท่านประธานเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดี
ตื่นเต้นไหมพี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เห็นสำนักงานใหญ่แล้วเห็นท่านเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดีแล้วพี่ว่าธุรกิจนี้มันเป็นไปได้ไหมพี่
เป็นไปได้ครับ
เออมั่นใจขึ้นไหมครับ
มั่นใจ 100%ครับ
โอ้ 100%เลยนะ มาจากจังหวัดไหนนะครับพี่
พอผมมาจาก ราชบุรี
โอ้
อำเภอดำเนินสะดวก
มาจากราชบุรีด้วยตอนนี้คือพี่ณรงค์อยู่ระดับไหนแล้วครับ
อันนี้ก็กำลังทำเรื่องปรับระดับ4อยู่
โอ้ปรับระดับ4ก็แสดงว่ามียอด 300,000 บาทภายใน3 เดือนเรียบร้อยแล้วแล้วพี่ณรงค์เข้ามาธุรกิจศรีกรุงนี่ใครเป็นคนแนะนำมานะครับ
ครับ อาจารย์ประสานเลื่อนล้ำครับสายงานของ
SLT Group โอ้
SLT Group ของเซล่ามารวย
ภายใต้เรือจ้างทีมของเราด้วย
ครับ
สุดยอดเลยนะครับแล้ววันนี้มาเจอทั้งคุณครูนงนุชเหล็กกล้ากับ CEO เรือจ้างเราด้วยเฮียคูณนี่เป็นยังไงบ้างครับมีความรู้สึกไงบ้างเจอแบบ
ไม่นึก
private private เขาบอก
ไม่นึกว่าจะได้เจอ
อืม
ดีใจมากครับที่ได้พบ ท่าน CEO ของเราถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คือ มันก็จะดูเป็นกันเอง
มีคุณนุชมาเสิร์ฟอาหารให้ด้วย
ครับ ท่านประธานเฮียศรีกรุงก็
โอ้มาเลี้ยงกาแฟด้วย
มาปุ๊บก็ มาทักทายตอนลงรถเลยตรงจุดนี้
สุดยอดใช่ไหมครับเราต้องบอกพี่ณรงค์ว่าก็อันนี้เราก็ต้องส่งต่อวิธีการส่งต่อก็เรามีลูกทีมเรามีทีมงานเราก็พามาครับพี่
ครับ จังหวะ ครับ
มันก็สร้างความมั่นใจตัวเราเองแล้วเราก็หาวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับทีมงานเราอีกศรีกรุงมีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะพี่
ครับ
สำนักงานสาขาศรีกรุงเองก็ที่ทั่วประเทศเนาะ48 สาขาเราสามารถที่จะเข้าไป ใช้บริการเข้าไปพาสมาชิกไปแนะนำตัวเองได้เนาะสุขจังอินชัวร์นะครับก็จะพามาทัวร์ ศรีกรุงโบรกเกอร์สำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้เองก็จะพามาดูน้องแอดมินนะครับน้องแอดมินตอนนี้ก็คือมีบริการให้600 กว่าชีวิตนะครับทั้งประเทศก็คือ 48 สาขานะครับซึ่งธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์ทำง่ายมากนะครับเพียงแค่เปิดตัวแทนเข้ามาแค่เพียงราคา200 บาทนะครับก็รับส่วนลดนะครับพรบประกันภัยและประกันวินาศภัยทั้งครบวงจรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทชั้นนำนะครับบริษัทประกันวินาศภัยทั้งหมด34 บริษัทนะครับซึ่งความน่าเชื่อถือความน่ามั่นใจก็ดูจากสำนักงานใหญ่ของเราได้เลยนะครับท่านที่เปิดรหัสเข้ามาแล้วก็ยังได้สิทธิประโยชน์นะครับประกันอุบัติเหตุเป็นแบบ micro insurance นะครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็ได้ตั้ง100,000นะครับถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเสียชีวิตนะครับก็ยังมีเงินนะครับให้กับคนข้างหลังเราอีกนะครับ 10,000 บาทเป็นค่าปลงศพนะครับมีระยะเวลารอคอย120 วันนะครับซึ่งสำนักงานใหญ่ของเราเองก็ตั้งอยู่บนถนนเอกชัยบางบอน 83/1 นะครับธุรกิจนี้เราไม่ต้องมีหน้าร้านครับ เราไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ เราไม่ต้องขายก็มีรายได้ได้ด้วยครับผม